ไม่ ไม่มีอะไรไหว้เจ้าที่แสง
ได้
ได้ค่ะ
ได้ไหม ระวังสาย
เดี๋ยวแป๊บนึงยังมีคนเดินอยู่เลย
ยังเดินอยู่เลย
อ่ะพอก่อนนะทีเนี้ยเดี๋ยวให้ใครเดิน
อ่ะห้าสี่สามสองอันนี้ค่ะเข้าเรื่องเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเข้าเรื่องหัวใจ
ได้
ตอนนี้
จ้า
ค่ะ
โสด
ประกาศโสด
โสดค่ะ
แรง
โสดร้อยเปอร์เซ็นต์
กี่เดือนแล้ว
ก็น่าจะประมาณสองเดือนนะคะ
เป็นยังไงบ้าง
เอาสภาพจิตใจเราก่อนตอนนี้ใช่
ตอนนี้ใช่ไหมคะตอนนี้โอเคแล้ว ตอนนี้แข็งแรงแข็งแกร่ง ไม่เสียใจแล้ว move on แล้ว
ที่บอกตอนแรกคือ hurt หนักมาก
แสดงว่าตอนแรกก็คือ hurt
ใช่เฮ้ยก็เวลาเรารักใครเราก็ตั้งใจอะเนาะมันก็ตั้งใจรักตลอดเต็มที่ตลอดอย่างเงี้ย แล้วเวลามันเลิกกันมันก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดา อืมแบบโทรไปร้องไห้กับพี่อุ้มหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็นิวคิดว่าการร้องไห้มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แย่หรืออะไร ก็เรารักมาก เราเลิกกันเราก็เสียใจมากเราก็ร้องไห้เป็นเรื่องธรรมดา
แสดงว่าครั้งนี้ก็คือหนักเลยเหมือนกันใช่ไหมในความรู้สึกเรา
อืมมันก็หนักไหมล่ะคะมันก็นิดนึงเพราะว่าอย่างตั้งแต่เลิกกับพี่เพชรจ้ามาใช่ไหมก็มีคนนี้ที่เราแบบเอ้ยจริงจังที่สุดเราแบบตั้งใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยพอมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราก็เสียใจมาก
มันเกิดอะไรขึ้นครับว่าตอนนั้น
มันอืม
เหตุผลที่ทำให้ไปต่อกันไม่ได้
สาเหตุ
ไม่ได้มีเรื่องคนอื่นค่ะ แต่มันเป็นเรื่องความคิดที่มันไม่เหมือนกัน แล้วเราก็พยายามปรับปรับ เต็มที่ที่สุดแล้ว พอถึงวันหนึ่งเราอยู่ในจุดที่ว่าเราทะเลาะกันบ่อยแล้วมันปรับไม่ได้ มันก็ toxic ไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจแยกจากกัน
เป็นเรื่องทัศนคติอะไรแบบนี้เหรอคะไลฟ์สไตล์
ใช่ค่ะรวมๆเลยค่ะไลฟ์สไตล์ทัศนคติความคิดใดๆ การใช้ชีวิตคือทุกอย่างเลย
กับคนนี้ประมาณสามปี
อะไรนะ
ปีหนึ่งนะ
สองปีค่ะ
คือสองปีที่ผ่านมามันมีการปรับกันหนักขนาดไหนเอ่ยกว่าถึงจะมาจุดนี้ได้อะไรแบบเนี้ยค่ะ
เราปรับกันอยู่ตลอดเนี่ย เพราะเราค่อนข้างต่างแบบต่างกันเลย
คนละ
ใช่ คนละขั้วเลย คนละแบบเลย
อย่างยกตัวอย่างให้ฟังนิวเคลียร์ชอบทานอันนี้หรือเขาไม่ชอบทานอันนี้อะไรแบบนี้
อ่าอย่างนิวเป็นคนอ่ะถ้ามีปัญหานิวจะต้องเคลียร์เลย นิวจะชอบเคลียร์เลย แต่ส่วนเขาก็จะแบบชอบหนีหายไป อะไรอย่างเงี้ยอืมก็จะเป็นเรื่องอะไรแบบนี้
แสดงว่า
แสดงว่าสอง
เล็กๆน้อย
มันก็สะสม
ปีที่ผ่านมาคือทะเลาะกันตลอด
ๆอ่าเรียกว่ามันก็มีเรื่องให้ปรับตลอดดีกว่า แต่เรื่องดีๆมันก็มี
เรื่องเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเป็นฟางเส้นสุดท้ายแล้วแหละเรารู้สึกว่าแบบเออเลิกกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ต้องลงไม่ลง detail ดีกว่า เอาเป็นแบบประมาณนี้ว่าเออมันมันไม่ได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ไม่ฝืน
อันนี้เราเป็นคนขอถอยออกมาเอง
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นคนไทย
อืมตอนที่มันไม่ไหวแล้วมันไปบอกเขาบอกเขามันคิดยังไง
การที่คนไม่ไหวแล้วไปบอกบางทีมันเจ็บยิ่งกว่าคนที่โดนบอกนะ เพราะมันแบบเหมือนกลั่นกรองมาแล้วแล้วมันจะต้องพูดในสิ่งที่เราไม่ได้อยากพูดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็นั่นแหละ
วันนั้นมันแย่นะที่จะต้องไปพูดบอกว่ากูไม่ไหวแล้ว
แย่ แย่ แต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้ว ฝั่งเขาก็โอเคแล้วทุกคนก็แยกย้ายกันไป ใช้ชีวิตเนี่ยของตัวเองแล้ว
วัน วันที่เราบอกเขาเขาเป็นยังไงบ้างตัวเขาเขามียื้อไหมคะหรือว่ายังไง มีง้อไหม
อื มเขามียื้อไหมเขาก็มีนะคะก็มีพูดมีแบบไม่อยากเลิกไม่อยากอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเขาก็บอกว่าอนาคตเขาก็ยังหวัง ให้เราแบบกลับมา
อ๋อ
แต่ว่าก็บอกกันเลยว่าไม่ ไม่มีทางกลับไปแน่นอน
อุ้ยอันนี้เราตัดสินใจชัดเจนหนักแน่นเลยเหรอว่าไม่ไม่
ค่ะตอนนี้เขาก็ไปมีชีวิตของเขาเองแล้วไงเขาก็ไปมีชีวิตในแบบที่ว่าเราคงไม่กลับไปแล้วอะค่ะอืม
คืนดีแน่นอน
อืมเขา
แต่ตอนตอน
เขาก็
เขาก็
หมายความว่าเขามีคนใหม่แล้วเหรอ
อ่าก็ไม่รู้เขาก็ไปมีชีวิตของเขาแล้ว
อืมแล้วเราล่ะคะ
อืมนิวก็มีชีวิตของนิวค่ะนิวก็เข้มแข็งมาตลอดอยู่แล้วค่ะเราก็รักตัวเองมากอยู่แล้ว
มีคนเข้ามาไหมคะ
ยังค่ะยังไม่มียังไม่ได้
ยังไม่มี
ยังไม่รีบเลยค่ะ
แต่เราก็เขาเราไม่ได้เสียใจหรือไม่ได้เข้าใจใช่ไหมว่าการที่เขา move on เร็วอะไรแบบนี้ระยะเวลาสองเดือน
อืม เสียใจไหมไม่เสียใจนะคะเพราะเราก็ move on แล้วเหมือนกัน แล้วเราก็ทำเต็มที่แล้วทุกอย่าง
ตอนนี้คือตัดขาดกันเลยไม่ไม่คุยไม่ติดต่อกันแล้วใช่ไหม
ขาดไปเลย
เรียกว่าจบดีหรือไม่ดีอ่ะ
เรียกว่าจบได้สวย
เรียกว่าจบดีหรือไม่ดีอ่าก็ถ้ามันดีเราก็คงไปกันต่อแต่นี่มันเราเออถ้ามันดีเราก็คงไม่เลิกใช่ไหมล่ะใช่ค่ะแต่ก็อืมก็ไม่ดีก็
อืม
แยกกันแยกย้ายกันไปเติบโตในทางของตัวเองอ่าใช่
แต่ว่าความรักครั้งนี้เจ็บมาเยอะ
มันก็มีเรื่องดีเยอะแต่มันก็มีเรื่องที่ไม่ดีด้วยเรามันทำให้มันถึงทำให้เราไม่ได้ไปกันต่อ
แสดงว่าไม่สามารถคุยกันได้แล้วเนอะแล้วใช่ไหมเผื่อแบบเดินสวนกันในมันต้องมีจังหวะ
อืม เดินสวนกันคุยกันไหมไม่คุย
ชีวิตบ้าง <laughs>
ไม่คุยคุยเยอะแล้ว
อ่า
<laughs> คุยเยอะแล้วค่ะก็ไม่คุยค่ะ
ตอนนี้ถ้าเกิดมีคนจะเข้ามาอีกแล้วคะ
ให้กล้าให้กำลังใจยังไงบ้าง
ถ้ามีคนจะเข้ามาก็ได้ค่ะเพราะเราก็ให้เกียรติตัวเองเหมือนกันด้วยการ thank you next ค่ะ <laughs> แต่เราก็รักตัวเองก่อน
เอ้ย
ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเติมเต็มตัวเอง เพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็เป็นบทเรียนให้หนูโตขึ้นในแต่ละวัน
อืม
ในแต่ละวันเหมือนกัน อย่างความรักครั้งนี้ก็ทำให้หนูโตขึ้นในอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
ใช่มันก็มีเรื่องที่นิวแบบ
ตอน
เอ้ยนิสัยไม่ได้ดี ความแบบงี่เง่าเอาแต่ใจของตัวเอง ซึ่งเมื่อก่อนเราก็จะ เอ้ย ฉันเป็นแบบนี้ ฉันเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่า พอเริ่มโตขึ้นเริ่มมองมันมันไม่ใช่อ่ะ มันก็มันไม่ดีเราก็ต้องปรับสิ
อืม
ซึ่งเออนิวก็ปรับปรุงตัวเองแล้วก็แบบนิ่งขึ้นโตขึ้นอะไรขึ้น
ตอนนี้หัวใจเราเรียกว่าเยียวยาตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์แผลมันหายสนิทหรือยังคะ
อ่าก็ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ก็ไม่เศร้าไม่ร้องไห้ไม่เสียใจแล้ว อยู่ตัวเองได้ไปเที่ยวคนเดียวได้ นี่ไปเที่ยวทะเลมาคนเดียว
คนเดียวก็ไปได้
ใช่รู้สึกอยากจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ
เหงาไหมคะ
ไม่เหงาเลย
เหมือนเดิม
กินข้าวอร่อยมาก อยากจะทำอะไรก็ทำแต่ตื่นตอนไหนก็ได้ ตอนนั้นไทก้าเขาอยู่กับพ่อนิวก็แบบเอ้ยอยากลองไปคนเดียว หลังจากนั้นก็เริ่มอ่ะกินข้าวคนเดียวเริ่มชินแหละ เมื่อก่อนจะแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไปไหนกินข้าวคนเดียว
คือตอนนี้ไม่มีแฟนก็อยู่ได้
อยู่ได้ อยู่ได้ค่ะ มันอยู่ได้เธอ มันจะรู้สึก มันจะรู้สึกเหมือนเราจะอยู่ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเราจะอยู่ได้ค่ะ
กำลังใจตอนนี้เรามาจากไหนเอ่ยจากตัวเองหรือว่าครอบครัว
ครอบครัว ลูก
อ่า
เพื่อน แมว ซึ่งซึ่งซื้อแมวมาเลี้ยง
อ่า
ตอนที่แบบเออซาวอุ้ยเขาช่วยชีวิตเราได้มากๆเลยอะ
อืม
แมว
แมว ใช่แมวแล้วอะไรแบบนี้
ฮิวใจเราเหรอ
ฮีลใจมาก ในวันที่เรารู้สึกร้องไห้หรือเราเครียดอะไรเงี้ย มันก็จะเดินมาแบบคอเคลียร์เราเหมือนมันมีเซนส์เหมือนมันรู้อะไรอย่างเงี้ย เออเราก็แบบหายเศร้าเพราะแมวด้วยนะ แมวช่วยชีวิตฉันมาก
เออจริงๆนิวรู้สึกก่อนอะก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวที่แบบเพชรจ้าเลิก
ค่ะ
อ๋อโยง
กับเรื่องของเขา
โอ
ไปโยงไปหาเพ้ชรจ้า
เราก็ถูกโยง
คือปีนี้นี่ว่าจะไปบวชช่วงวันเกิด เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้มันแบบประดาเข้า
อ่า
ประเด็นประเด็น
มาตั้งแต่ต้นปีทั้งสุขภาพทั้งอะไรแล้วก็นี่อยู่เฉยๆก็โดนลากไปว่า เราเป็นเป็นมือที่เธอ
เป็นมือที่สาม ให้เขาเลิกกัน
เขาทำให้เขาเลิกกัน
ทำไม ทำไมเขาเลิกกัน
ทำอะไร
อืมก็เจอกันบ่อยไงเจอกันบ่อย
ทำอะไร เจอกันอยู่แล้วเพราะว่าทุกคนต้องรู้ว่าเราต้องเจอกันอยู่แล้ว
อืม
เพราะว่านิวเป็นคนที่อยากเจอลูกทุกวันแล้วพี่เพชรเขาก็มาบ้านนิวเพียงแต่แค่ตอนเขามาบ้านนิวอ่ะไม่ได้มีใครเห็น
อ่า เจอลูก
ใช่ เพราะว่าเราก็คิดถึงลูกเราอะแล้วคนมีลูกก็จะเข้าใจเราไม่ได้อยากจะแบบแบ่งวันแล้ววันที่ไม่ใช่วันของเราเราจะไม่เจอ เราก็ยังเจอ
อืม
ใช่ค่ะแล้วมันก็ไม่มีอะไรเลย เวลาเจออะเราไม่ได้ไม่รู้ว่าเขามโนกันยังไงว่าเราไปพี่เพชรจ้า
อืม ไปทักทาย
อ่า
อ่ะมาลูกมาเล่นกันสามคนพ่อแม่ลูกมันไม่ใช่
อ่า
อืม
มันก็เดินไปอ้าวพี่เพชรสวัสดีค่ะนึกว่าเดินไปเล่นกับไทก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
มันไม่มีอะไรเลย
จริงรู้สึกไงคนจับโยงว่าเรา
เราเป็นต้นเหตุตอนนั้นทำให้เขางอนกัน
ตอนนี้แท้ใช้ทฤษฎี Let Them Theory ค่ะ ก็คืออะไรที่เราควบคุมไม่ได้เราก็จะไม่ควบคุม สิ่งที่ควบคุมได้คือความคิดของเรา เราก็จะควบคุม
มันหน่อยนะพอคนแบบ
อยู่ดีมาจับ
เหตุการณ์ล่าสุดอะไม่หน่อย เพราะว่าอย่างที่นิวบอกนิวแบบพยายามปล่อย พยายามเปลี่ยนนิสัยตัวเอง พยายามคุมอารมณ์ตัวเอง คนส่งอะไรมาให้อ่านนิวก็ไม่อ่านนิวก็เอ้ยปล่อยเขาไปเถอะ
อืม
เพื่อนเข้าไปเม้นด่าแบบเอ้ยไม่ต้องปล่อยเขาไปแบบเขาจะคิดยังไงก็เรื่องของเขาเพราะเราก็รู้ดีอยู่แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วเนี่ยพอเขากลับมาดีกัน
อ่ะรู้สึกว่า
ไม่เห็นมีใครมาขอโทษสักคนเลย
เออ
ทุกคนเงียบกริบอืมเอาไม่เป็นไรแล้วแต่
ทุกคนเงียบกริบเออ
เพราะว่าทั้งพี่เพชรจ้าแล้วก็น้องเนปจูนเขาก็มาปกป้องเราแหละว่าเราไม่เกี่ยว
ค่ะ อืม
อยากจะขอบคุณ พี่เพชรจ้ากับเนปจูนตอนนั้นเขาก็รีบเคลียร์ให้เราเลยเหมือนกันนะ
หนูพิมพ์ไปหาค่ะ
เอาเหรอ
ก็เลยก็เลยก็เลยออกมา
ใช่ค่ะ คือแบบก็จะ let them นะ แต่อันเนี้ยก็ขอนิดนึงแบบพี่พิมพ์ไปหาพี่เพชรว่าเธอรู้หรือเปล่าว่าตอนเนี้ยคนอ่ะมาด่าว่านิวว่าแบบเออนิวไปทำให้พี่เลิกกันอะไรเงี้ยพี่เพชรก็อ้าวเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นนิวบอกเออถ้าเกิดพี่มีโอกาสได้พูดอ่ะก็บอกให้หน่อยแล้วกัน
อ่า
เขาก็ถึงพูด
อ๋อ
เออ
ตอนแรกเห็นไลฟ์กันพอมีค่ะเงียบกริบไม่มีใครไลฟ์ออกมาพูดให้สักคนนึงก็เออพูดหน่อยละกัน
อะไร เลย
เอาที่บอกที่บอกว่าอยากบวชคืออะไรนะ
อ๋อวันเกิดค่ะช่วงวันเกิดปกติก็จะแบบปาร์ตี้ใช่ไหมแต่ว่าที่วันเกิด แต่ปีนี้รู้สึกแบบ อยากอยากไปถือศีลไม่ได้บวชหรอกก็ถือศีลอะไรเงี้ย
มีเรื่องเยอะ
ใช่รู้สึกปีนี้มันแบบเกินไปอ่ะทั้งหมอนรองกระดูกเสื่อมลำไส้พัง ทั้งเลิกกับแฟนทั้งมีเรื่องอะไรแบบเข้ามาแต่ละเดือนเนี่ย
เคยหนักขนาดนี้มาก่อน
ไม่ชงใช่ไหมคะ
ปีชงด้วย
อืม
อืมมันหลายอย่างมาก
เรื่องวันนี้ชงหนักเลย
ชงหนักชงเข้มเจ้มจน
คือเคยเจออะไรแบบหนักๆพร้อมกันแบบนี้มา
ไม่เคยเลย
ไม่เคยปีนี้ก็คือจัดเต็มเลยครั้งแรก
ใช่ปีนี้จัดเต็มจัดเต็มเลย ก็เลยคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวพอมันปลายปีพอดีด้วยวันที่สิบเก้านี่แหละวันเกิดก็ไปแบบบวชข้ามปีเลยข้ามข้ามวันเกิด
กลับไว้กี่วันดีอะ
ก็คิดว่าสักสามวันแต่เดี๋ยวดูก่อน
ไม่แผนเขาดาวน์เหรอคะ
ไม่มีแผนค่ะไม่มีแผนอะไรเลยมีแต่แบบแผนพาลูกกับครอบครัวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็แบบให้ลูกแต่ก็นิวก็ให้ลูกเต็มเต็มเต็มที่มาตลอดอยู่แล้ว
ความรักหลังจากนี้เรามองตัวเองไว้ยังไงบ้างเผื่อมีความรักครั้งใหม่
มอง <laughs> ไม่กล้ามองเลยอะ <laughs> ไม่กล้าคาดหวังอะไรเลย ก็ขอรักตัวเองเติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อนละกัน เมื่อก่อนเราอาจจะเด็กตรงที่เอ้ยเราอยากให้ใครมาเติมเต็มเรา แต่ตอนนี้ถ้าเราเนี่ยคิดว่าถ้าเราเติมเต็มตัวเองให้เต็มมีความสุขแล้ว แล้วคนที่เข้ามาก็เราก็จะมีความสุขร่วมกัน น่าจะดีดี
ไม่ถึงกับเข็ดใช่ไหมนิว
อ๋อไม่เข็ด <laughs> ไม่เข็ดแต่ก็อ๋อนิดนึงก็คงคงสแกนมากกว่านี้ แต่นี้เราก็สแกนดีแล้วไง
นะ
อืมเราก็ไม่รู้ทุกอย่างมันไม่แน่นอนอะค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะก็นี่นะลูก